สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องใกล้ตัวที่สำคัญกับพวกเราทุกคนกัน นั่นก็คือเรื่องของพิมพ์เขียวที่ใช้กำหนดทิศทางการศึกษาของประเทศไทยครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า ใครกันนะที่เป็นคนขีดเส้นกำหนดว่าการศึกษาของเด็กไทยจะเป็นไปในทิศทางไหน คำถามง่ายๆ ข้อนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะคุยกันในวันนี้ ถ้าให้เดาหลายคนก็คงจะนึกถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ หรือไม่ก็คณะกรรมการชุดไหนสักชุด แต่เชื่อไหมครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยหัวใจของเรื่องทั้งหมดมันถูกกำหนดเอาไว้ในเอกสารกฎหมายแค่ฉบับเดียวเท่านั้นเอง และเอกสารที่ว่านั้นก็คือ พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พศ 2542 นี่เองครับ ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆเลยนะ มันก็เหมือนกับเป็นพิมพ์เขียวหลัก เป็น master plan ที่ใช้วางโครงสร้างและกำหนดทิศทางการศึกษาทั้งระบบของประเทศไทยเลยครับ โอเค พอรู้แล้วว่ามีพิมพ์เขียว ทีนี้คำถามต่อมาก็คือ แล้วเป้าหมายสูงสุดของพิมพ์เขียวฉบับนี้มันคืออะไรกันแน่ เขาอยากจะสร้างคนแบบไหนขึ้นมาให้กับสังคมไทยกัน ในตัวกฎหมายเนี่ยเขาเขียนเป้าหมายเอาไว้ชัดเจนและยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ เขาบอกว่าภารกิจหลักก็คือ การพัฒนาคนไทยให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ โอ้โหคำนี้ความหมายลึกซึ้งมากนะครับ คือต้องสมบูรณ์ทั้งร่างกาย จิตใจ สติปัญญา ความรู้แล้วก็คุณธรรมด้วย และจะไปให้ถึงเป้าหมายที่ว่าเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ได้ยังไง กฎหมายก็เลยวางหลักการสำคัญสำคัญไว้เป็นเสาหลักครับ ก็คือต้องพัฒนาคนให้รอบด้าน สร้างสังคมที่เรียนรู้กันได้ตลอดชีวิต ทุกคนต้องมีโอกาสเข้าถึงการศึกษาดีๆ อย่างเท่าเทียมกัน และหัวใจสำคัญเลยก็คือ ต้องยึดว่าผู้เรียนเนี่ยสำคัญที่สุด และเพื่อตอกย้ำหลักการเรื่องความเท่าเทียมนี่แหละครับ กฎหมายเลยกำหนดเป็นตัวเลขชัดๆ เลยว่า รัฐมีหน้าที่ต้องจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานให้ฟรี เป็นเวลาไม่น้อยกว่า 12 ปี ซึ่งอันนี้ถือเป็นพันธสัญญาที่สำคัญมากๆของรัฐต่อประชาชนเลยนะ เอาละครับ พอเห็นภาพใหญ่แล้วเรามาซูมเข้าไปดูในรายละเอียดกันบ้างดีกว่า ไอการเรียนรู้ 12 ปีที่ว่าเนี่ย ในทางปฏิบัติมันมีหน้าตาเป็นยังไง กฎหมายเขาได้แบ่งเส้นทางการเรียนรู้เอาไว้เป็น 3 เส้นทางหลักๆ ด้วยกันครับ เส้นทางแรกก็คือแบบที่เราทุกคนคุ้นเคยกันดีที่สุด การศึกษาในระบบครับ ก็คือการเข้าโรงเรียนนั่นแหละ มีเป้าหมายชัดเจน มีหลักสูตร มีระยะเวลาเรียนที่กำหนดไว้เป๊ะๆ แล้วก็มีเงื่อนไขว่าต้องทำยังไงถึงจะเรียนจบ เส้นทางที่ 2 เรียกว่าการศึกษานอกระบบครับ อันนี้จะมีความยืดหยุ่นสูงกว่ามาก จุดมุ่งหมาย วิธีการเรียนหลักสูตรทุกอย่างปรับเปลี่ยนได้ เพื่อให้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ไม่สะดวกเรียนในระบบปกติ ลองนึกภาพกศนดูครับ อันนั้นแหละคือตัวอย่างที่ชัดเจนเลย ส่วนเส้นทางสุดท้ายนี่น่าสนใจมากๆเลยครับ คือการศึกษาตามอัธยาศัย ซึ่งมันคือการยอมรับความจริงที่ว่า คนเราไม่ได้เรียนรู้แค่ในห้องเรียนเท่านั้น แต่เราเรียนรู้ได้ตลอดเวลา จากความสนใจ จากประสบการณ์ หรือจากความพร้อมของเราเอง ไม่ว่าจะเป็นการเข้าห้องสมุด หรือแม้แต่การนั่งดูคลิปหาความรู้แบบนี้ ก็ถือการเป็นการศึกษาตามอัธยาศัยทั้งนั้นเลยครับ แต่ทีนี้ไม่ว่าจะเลือกเรียนในเส้นทางไหนนะครับ ในระบบนอกระบบหรือตามอัธยาศัย มีสิ่งหนึ่งที่เป็นข้อบังคับเลยก็คือ ในช่วงเวลานั้นจะมีอยู่ 9 ปีที่เป็นการศึกษาภาคบังคับครับ คือเด็กไทยทุกคนที่มีอายุตามเกณฑ์เนี่ยต้องเข้าเรียนตามกฎหมายเลย โอเคครับ เราเห็นโครงสร้างเห็นเส้นทางแล้วคำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วเรื่องของคุณภาพล่ะ เราจะมั่นใจได้ไงว่าการศึกษาที่จัดให้เนี่ยมันมีมาตรฐานจริง ๆ ระบบเขามีวิธีตรวจสอบกันยังไง ในกฎหมายเขาออกแบบระบบประกันคุณภาพไว้เป็น 2 ชั้นครับ เหมือนเป็นการเช็ค 2 รอบให้มั่นใจ ชั้นแรกเรียกว่าการประกันคุณภาพภายใน ก็คือให้โรงเรียนหรือหน่วยงานต้นสังกัดเขาประเมินตัวเองก่อนเลย ส่วนชั้นที่ 2 คือการประกันคุณภาพภายนอก อันนี้จะให้หน่วยงานอิสระอย่างสมศเขามาประเมินอย่างน้อยๆก็ทุก 5 ปีครั้งหนึ่ง เพื่อเป็นเหมือนกระจกอีกบานที่สะท้อนคุณภาพจากมุมมองของคนนอกครับ แต่อย่างที่เรารู้กันดีว่าโลกมันหมุนไปข้างหน้าทุกวัน พิมพ์เขียวการศึกษาฉบับนี้ก็เหมือนกันครับ มันไม่ใช่คัมภีร์ที่เขียนครั้งเดียวแล้วจบ แต่เป็นเอกสารที่มีชีวิต มีการปรับปรุงแก้ไขมาตลอด เพื่อให้มันยังทันสมัยและตอบโจทย์โลกที่เปลี่ยนไป พอมาดูไทม์ไลน์การแก้ไขพรบฉบับนี้ย้อนหลังไป 20 กว่าปีเนี่ย มันน่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะมันสะท้อนให้เห็นเลยว่าโฟกัสของการศึกษาไทยในแต่ละยุคมันเปลี่ยนไป ดูสิครับ ตอนแรก ๆ ปี 45 ก็จะเน้นเรื่องการกระจายอำนาจ พอมาปี 53 เทรนด์ไอทีเริ่มมาก็หันมาเน้นเรื่องการประเมินกับส่งเสริมเทคโนโลยี ล่าสุดปี 62 ก็มีการปรับโครงสร้างกระทรวงครั้งใหญ่เลย เพื่อให้การเรียนรู้มันบูรณาการมากขึ้น เห็นไหมครับว่ามันปรับตัวตลอดเวลา และทั้งหมดที่ว่ามานี้แหละครับ ก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่อาจจะสำคัญที่สุด ว่าในโลกยุคปัจจุบันที่ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงเร็วซะจนน่าตกใจแบบนี้เนี่ย พิมพ์เขียวการศึกษาฉบับนี้มันยังตอบโจทย์ความท้าทายของโลกอนาคตได้ดีพอแล้วจริง ๆ หรือ นี่คงเป็นคำถามปลายเปิดที่พวกเราทุกคนในสังคมต้องช่วยกันขบคิดและหาคำตอบกันต่อไปครับ